รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นายบัญชาใจทน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีราชา กลุ่มเสนางประจิม อำเภอเสนางคณิคม โรงเรียนบ้านศรีราชา ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลไร่ศรีสุข อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน ข้าราชการครู สาม คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือน องค์ประกอบที่หนึ่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนโดยจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียน และมีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผลงานที่โดดเด่นในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมของโรงเรียน จนมีผลงานคุณภาพดีเด่นดังนี้ คุณภาพผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ควบคู่การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะด้านต่างๆ ควบคู่การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ ทักษะด้านการเรียนรู้ ด้านคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา ทักษะการดูแลรักษาสุขานามัยที่ดี ทักษะการสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติดและอบายมุข และจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียน องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลัง เต็มความสามารถ อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนโดยไม่เลือกปฏิบัติ เป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา น้อมนำพระบรมราโชวาท หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จรรยาวิชาชีพ มาใช้ในการดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติตนมีวินัยในตนเอง เข้าร่วมกิจกรรม ส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีอันดีงามขององค์กร ชุมชน สังคม อย่างสม่ำเสมอ ที่แห่งนี้คือสถานบ้านวินัย เราฝักใฝ่ใส่ใจคุณธรรม อยู่ด้วยความพอเพียงที่เลิศล้ำ เป็นศูนย์นำพัฒนาชีวิตคน โรงเรียนบ้านศรีราชา ขอขอบพระคุณค่ะ